คลิปนี้ก็จะมาเปลี่ยนตัวปั้มน้ำนะครับ ตัวนี้จะเป็นปั้มน้ำตัว 750 นะครับ หรือ ตัว 1 แรงม้านะครับ 750 วัตต์นะครับ ก็ตัวเดิมของผมเนี่ยก็จะมีแรงอยู่ที่ประมาณ 3 หรือ 400 วัตต์นี่นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นตัว 1 แรงม้าเต็มนะครับ ซึ่งกำลังจะเพิ่มขึ้นประมาณ 30% นะครับ ก็ที่บ้านเนี่ย ก็ยังใช้กันไม่พอนะครับ ตัว 300-400 วัตต์เนี่ยก็เลยซื้อตัว 1 แรงม้ามา เพราะว่าเวลาเราเปิดก๊อกน้ำเนี่ยมัน ถ้าเปิดหลายก๊อกมันไม่แรงสะใจนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยวิธีเปลี่ยน นี่ครับ อย่างแรกเราก็ไข ตัวชนปั๊มนะครับ ที่ว่าต่อกับตัว PVC นะครับ เอาออก มันจะมีน็อต2ตัวนะครับ ข้างในก็จะมีเช็ควาล์วนะครับ ก็เอาออกนะครับ ก่อนที่ว่าเราจะเอาท่อพวกนี้ออกนะครับ ให้เรา ทำการระบายน้ำออกก่อนนะครับ ตรงข้างล่าง นี่ครับ นี่คือปั๊มที่ถอดออกแล้วนะครับ ทั้งข้างบนและก็ข้างล่างนะครับ ข้างบนเนี่ยเราไขออกได้เลยนะครับ เพราะว่าผม ได้ทำข้อต่อเอาไว้ ตัวนี้จะเป็นปั๊มเก่านะครับ นี่เป็นอุปกรณ์ของปั๊มเก่าตัวนี้ก็คือเช็ควาล์วนะครับ ที่ผมจับอยู่ นี้เป็นตัวชนปั๊มนะครับ ซึ่งจะเป็นทำหน้าที่ต่อกับ PVC เกลียวนอกนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวใหม่นะครับ เทียบกับตัวเก่า ตัวใหม่เนี่ยก็จะตัวใหญ่กว่านะครับ แต่เขาไม่แถมตัวฐานมาให้นะครับ ผมก็จะเอา ฐานของตัวเก่าเนี่ยมาใส่กับตัวใหม่นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ซื้อไปตามผมนะครับ ก็ให้ซื้อฐานไปด้วยนะครับ หรือว่าซื้อยางรองอะไรก็ได้นะครับ ไปตั้งไว้ข้างล่างปั๊มนะครับ มันจะได้ ไม่สีกันกับพื้นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวสีมันจะถลอกนะครับ ตัวฐานปั๊ม แบบนี้ครับ นี่ก็เป็นจุดติดตั้งนะครับ นี่ผมได้เอาตัวปั๊มตัวใหม่นะครับ ซึ่งมันตัวใหญ่กว่าเดิมนะครับ ก็ระยะมันก็อาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ แต่ว่า ผมก็ได้ทำการดัดแปลงนะครับ ให้ท่อสามารถที่จะโยกได้ อันนี้เป็นฐานของตัวเก่านะครับ ที่ผมถอดออกมา ก็มันจะใส่กันได้ไม่พอดีนะครับ ก็จะ พยายามดัดแปลงใส่นะครับ หรือว่าใครที่จะมีโฟมมีอะไรก็ฉีดโฟม หรือว่าเอาแผ่นยางรองก็ได้นะครับ ยางในรถก็ได้นะครับ อะไรก็ได้นะครับ เราสามารถดัดแปลงได้เลย เอามาลองไว้ อย่าให้เครื่องสีกับปูนนะครับ แต่ถ้าว่า พื้นเนี่ยมันไม่ได้ ขรุขระหรือว่า อะไรมากก็ไม่ต้องลองก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆเลย แต่ผมแนะนำว่าลองดีกว่านะครับ ต่อให้เป็นพื้นเหล็กนี่มันก็สีกันนะครับ เพราะว่าปั๊มเนี่ยมันจะมี การโยกการสั่นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่ยางเนี่ยเสียงมันจะเงียบลงเยอะด้วยนะครับ ลงล็อกแล้วนะครับ ก็ทำการขันสกรูที่ฐานนะครับ เพื่อ ยึดตัวฐานกับ ตัวปั๊มน้ำนะครับ แล้วก็ใส่เกลียวนอก PVC นะครับ เข้าไปนะครับใน ตัวปั๊มนะครับ นี่ครับ อย่าลืมพันเทปพันเกลียวด้วยนะครับ ให้เราทำพันเทปพันเกลียวให้ หนาเลยนะครับ เพราะว่าระหว่างเหล็กกับ PVC เนี่ย ระยะมันเยอะนะครับ คอยพันหนาๆไปเลยนะครับ ถ้าเกิดว่า ยังพันแล้วน้ำยังซึมนะครับ มันก็แสดงว่า ตัวเรายังพันไม่พอนะครับ ให้เราพันเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ พันจนกว่าเวลาเราหมุนเนี่ยมันจะรู้สึกคับนะครับ ถ้าเกิดว่าพันแล้วหมุนง่ายนะครับ ก็มันยังจะรั่วนะครับ ให้เราพันจน เวลาเราใส่เข้าไปเนี่ยรู้สึกคับนะครับ ก็วิธีพันเทปพันเกลียวก็ พันทวนนะครับ ทวนเข็มนะครับ เนี่ยเวลาเราหมุนเนี่ยก็ หมุนไปเทปจะไม่หลุดนะครับ แต่ว่าถ้าเราหมุนแล้วเทปหลุดเนี่ยก็แสดงว่าเราพันผิดด้านนะครับ มันจะทำให้น้ำรั่ว ให้เราเปลี่ยนทางพันใหม่นะครับ นี่ของผมก็จะออกแบบมาให้มีตัวยูเนียนนะครับ ข้างบนจะได้ถอดปั๊มได้ง่ายนะครับ เวลา service ปั๊มนะครับ ตัวข้างบน ถ้าเกิดว่าเราทำเป็นเกลียวตายนะครับ แล้วก็ทากาวมันจะทำ เวลาเราจะถอดปั๊มเนี่ยมันจะลำบากนะครับ ก็ใช้ ตัวประแจประปานะครับ ในการ ขันให้แน่นอีกนิดนึงนะครับ เพื่อเพิ่มความแน่นนะครับ แล้วก็เอาตัวยูเนียนเนี่ยมาชนกันนะครับ ตัวยูเนียนเนี่ยมันจะมีตัวยางนะครับ ที่ว่า เป็นซีลนะครับ เราก็แค่หมุนธรรมดานะครับ ไม่ต้องพันเทปนะครับ มันก็จะอยู่แล้วนะครับ ตัวยางเนี่ยมันอย่างดีเลยนะครับ เวลาหมุนเนี่ยก็คือมันไม่รั่วเลย อันนี้ผมชอบมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ใช้ดีมากครับ หมุนไม่ต้องแน่นมากก็ไม่รั่วแล้วนะครับ ท่อประปา นี่ครับ หมุนใช้แรงมือได้เลยนะครับ เนี่ยหมุนปุ๊บ เท่านี้ก็ไม่รั่วนะครับ ที่เหลือก็ ทำความสะอาดนะครับ ทำความสะอาดรอบๆ ทีนี้ก็มาส่วนหน้านะครับ เป็นปั๊มชนนะครับ ก็ให้เราทำการแกะตัวหน้าปั๊มออกก่อนนะครับ พอเราแกะตัวหน้าปั๊มออกเนี่ย มันก็จะมีเกลียวนะครับ ให้เรา ทำเกลียวนอกของ PVC ไว้นะครับ เพราะว่าตัว ชนปั๊มเนี่ยก็จะเป็นเกลียวในนะครับ ก็ทำการขันนะครับ จะเป็นน็อตเบอร์ 10 นะครับ มันแล้วแต่รุ่นปั๊มด้วยนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นน็อตเบอร์ 10 นะครับ ขัน 2 อันนะครับ ข้างในก็จะมีเช็ควาล์วนะครับ ตัวเช็ควาล์วเนี่ยเมื่อเราใช้ไปสักพักเนี่ยมันก็จะมีการสึกหรอได้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นเช็ควาล์วที่ไม่ดีนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเช็ควาล์วตัวที่เป็นสเตนเลสเนี่ย มันก็จะอยู่ได้นานได้ทนหน่อยนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งตัวเช็ควาล์วเนี่ยถ้าเกิดว่าน้ำเราเป็นตะกอนเนี่ย มันจะทำให้ตัวเช็ควาล์วเนี่ยเราเนี่ยอายุสั้นลงแล้วก็ทำงานไม่ เต็มที่นะครับ ผิดปกตินะครับ ในปั๊มออโต้นะครับ ถ้าปั๊มธรรมดาไม่ ค่อยมีปัญหานะครับ แต่ถ้าเป็นปั๊มออโต้เนี่ย เวลาเช็ควาล์วมีอะไรไปอุดตันนะครับ มันจะทำให้น้ำเก็บไม่อยู่นะครับ ให้เราทำการ ใส่ฟุตวาล์วไว้ด้วยนะครับ 2 ชั้นเพื่อ safety นะครับ นี่ก็เป็นลักษณะของเช็ควาล์วตัวใหม่นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นการพันเกลียวก่อนนะครับ ต้องใช้เทปพันเกลียวเนี่ย เหมือนเดิมครับ พันให้ หนาไปเลยนะครับ ให้รู้สึกว่ามัน ฝืดนะครับ เวลาเราสวมเข้าไป เพราะระหว่างเหล็กกับ PVC เนี่ยมันจะมีช่องว่างเยอะนะครับ ถ้าว่าไม่ฝืดเนี่ย แสดงว่ายังไม่อยู่นะครับ ตัวเทปพันเกลียวเนี่ยผมก็จะใช้เป็นอย่างหนานะครับ แบบนี้นะครับ พันไปเลย พันให้หนาไปเลยนะครับ แล้วเวลาเราใส่เนี่ยมันต้องฝืดนะครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่ ฝืดนี่แสดงว่ามันยังรั่วนะครับ ช่องว่างมันเยอะมากนะครับ ระหว่าง PVC กับเหล็กเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็น PVC กับ PVC เนี่ยมันจะไม่ค่อย ห่างกันมากนะครับ แต่ว่าผมสังเกตเนี่ยระหว่างตัวชนปั๊มนะครับ กับตัว PVC เนี่ยมันจะมีระยะห่างที่มากนะครับ เราจำเป็นจะต้อง พันให้หนานะครับ แล้วก็อีกข้อสังเกตหนึ่งที่ผมใช้มาสักพักเนี่ย มันก็จะ ตัวเทปเนี่ยเวลาเราใช้ไปนานๆนะครับ มันจะแข็งเป็น เหมือนกับเป็นท่ออีกอันหนึ่งมันรวมตัวกันเลยนะครับ เวลาเราถอดเนี่ยมันจะเป็น อันเดียวชิ้นเดียวกันเลยนะครับ มันจะไม่เป็นแผ่นนะครับ มันจะรวมกันเลย เมื่อเราพันเสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการสวมเช็ควาล์วนะครับ แล้วก็ใส่ ซีลยางนะครับ มันจะมีซีลยางนะครับ ใส่ให้อย่าปลิ้นนะครับ ถ้าเกิดว่ามันปลิ้นเนี่ย เวลาเราใส่เนี่ยมันจะบี้แล้วก็มันจะขาดได้นะครับ ใส่ให้มันลงล็อกนะครับ แล้วก็ชนกับปั๊มได้เลยนะครับ ตัว ยางสีดำเนี่ยมันก็จะเป็นตัวซีลให้อัตโนมัตินะครับ แต่ว่าย้ำนะครับว่าใส่ให้ลงล็อก ถ้าเกิดว่าไม่ลงล็อกเนี่ยมันจะ บี้ตัวยางแล้วทำให้ตัวยางเนี่ยบี้ผิดรูปได้นะครับ หรือว่า ร้ายแรงก็คือขาดนะครับ ซึ่งต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็ต้องเปลี่ยนอาจจะต้องเปลี่ยนเช็ควาล์วใหม่นะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครมีซีลยางหรือว่าหาซื้อได้ก็ เปลี่ยนได้นะครับ ซึ่งแต่ว่าอันตัวนี้เนี่ยมันก็เป็นอะไรเฉพาะทางนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกที่จะมีขายนะครับ ตัว ซีลเช็ควาล์วนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นนะครับที่ค่อนข้างที่จะหายาก ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆได้ทำการสั่งไว้สั่งติดบ้านไว้ก็ดีนะครับ ทั้งเช็ควาล์วแล้วก็ ซีลยางนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเช็ควาล์วไม่ทำงานเนี่ยตัวปั๊มก็จะไม่ทำงานนะครับ เพราะว่ามันเป็นปั๊มออโต้นะครับ ก็มีติดบ้านไว้ก็ดีนะครับ เพราะว่ามันตัวละไม่กี่บาทนะครับ ตัวไม่ถึง100นะครับ แต่ว่าถ้าให้ดีต้องซื้อเป็นสแตนเลสด้วยนะครับ มันจะมี2เกรดแล้วนะครับ มันจะมี ตัวเหล็กกับตัวสแตนเลส ตัวเหล็กนี่ก็จะเป็นสนิมนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวสแตนเลสก็จะมีอายุ การใช้งานที่ยาวนานขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ใส่เสร็จแล้วนะครับ ก็ค่อยๆขันตัวชนปั๊มนะครับ ให้แน่นนะครับ นี่ครับขันให้แน่นเลยนะครับ ให้ตึงมือ เอาแค่พอตึงมือนะครับ เพราะว่ามันมีตัวซีลยางอยู่ ไม่ต้องไปฝืนมันมากนะครับ เดี๋ยวตัวน็อตมันจะหวานได้นะครับ เอาแค่ชนปั๊มนะครับ ให้มันตึงมือไปเลย ดูนะครับว่าสองข้างเนี่ย เราดูจากสายตาเนี่ยว่ามัน เท่ากันไหมนะครับ สองข้างให้มันเท่ากันนะครับ นี่เราก็ค่อยๆขันให้ตึงมือนะครับ อันนี้ก็ใส่ค่อยๆใส่แรงนะครับ ก็ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ปั๊มใหม่นะครับ มันจะไม่มีน้ำข้างในให้เราทำการ เติมน้ำนะครับ ที่ตัวปั๊มเพื่อที่จะ เริ่มทำการล่อน้ำออกนะครับ ก็คือเติมเข้าไปนะครับ เพื่อให้มีน้ำแล้วก็มันจะได้มีแรงดูดนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่เติมน้ำเข้าไปเนี่ย ตัวปั๊มมันจะไม่มีแรงนะครับ นี่ครับให้เราทำการล่อน้ำ เติมให้เต็มเลยนะครับ นี่ครับมันก็จะมีฟองมาเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ทำการปิดเลยนะครับ ตัว ฝาปิดเนี่ยมันก็จะมีซีลยางนะครับ มีโอลิงก็หมุนตึงมือได้เลยนะครับ ไม่รั่ว แต่ต้องให้ตึงมือนะครับ ทีนี้เรามาเทสน้ำกันนะครับ นี่คือน้ำที่ออกจากปั๊มตัวนี้นะครับ แรงมากนะครับ แรงกว่าตัวเก่านะครับ ตัวเก่านี่จะอยู่ที่ประมาณ 40 ลิตรต่อนาทีนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 58 ลิตรต่อนาทีนะครับ ก็ ต่างกันประมาณสัก 20-30% ได้นะครับ แต่ผมรู้สึกว่าตัวนี้มันจะดูดน้ำเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็น้ำแรงขึ้นด้วย